ขอให้เธอ happy ขอให้เธอเป็นเด็กดี ขอให้เธออยู่กับฉัน
จะสั่งอะไรลูกวันนี้
จะสั่ง แบบจัมโบ้อะ
โอเคได้น้องเลือกเองนะ
โอเค เอาไก่ทอดครับ แล้วก็เอาเฟรนช์ฟรายแล้วก็เอาแฮมเบอร์เกอร์ เอานักเก็ตด้วยครับ
ได้เลย
เอาเอาชุด budget ค่ะ
สี่สามห้าคะทานนี่กลับบ้านคะ
จ้ะ เอากลับบ้าน
ครับ
กลับบ้านแล้วก็อะไรอีกคะ
อ่า เพิ่มโคสลอ
เพราะเราต้องขอโทษด้วยค่ะของหมด
อ่า ทูน่า corn salad มีไหมเอา
ได้ค่ะ
เอา เอาใหญ่
ค่ะไซส์ใหญ่ค่ะ
แล้วก็มันบดใหญ่
มันบดใหญ่ค่ะ
น้องเอา เอา เอา เอาเบอร์เกอร์ไหม เอาเบอร์
เอาเบอร์เกอร์ครับ แล้วไม่ต้องใส่ผักครับ
อ่า เอาเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์หนึ่งลูกไม่ใส่ผักครับแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ เค เอฟ ซี ก็มา พิซซ่าก็มา เอาอะไรอีกลูกเค้กใช่ไหม
ใช่
อ้าวต้นฟานถือเลยลูก ขอบคุณค่ะ อ้าวไป อ่ะไปลูกไป ให้พี่เขาช่วยดูให้ รอก่อน รอก่อน เอายื่นยื่นให้พี่เขาก่อนลูก
สามเก้าไหมคะ
น้องน้ำมีแบบขวดไหม
แบบก่อนจะเป็นของแก้วกับไรแห้งค่ะ
อ๋อ
นี่ถุงใส่น้ำอยู่ในนี้แล้วนะคะ
อ่ะ จ้ะ อ่ะไปลูกมา อืม อ่ะน้องไปกดน้ำลูกไป ไปกดน้ำไปกดน้ำไปกดน้ำเลยลูกไป
ในแก้วของใครอ่ะ
กินกันหลายคนเลยลูกไป น้องกดน้ำเองเลยไป
สุวีมาด้วยใช่ไหม
ซูวีไม่ได้มาลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ทำให้ก็ได้ ลูกระวังทาฟาน ไม่ต้องวิ่งลูกไปรถจอดข้างหน้าลูกไปลูก หกหมดแล้วหนู
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ลาฟานต้องบอก Happy birthday to me.
Birthday, happy birthday, happy birthday to
ลาฟาน
ฟ้าฟ้า